สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
พบกับเราสองคนในรายการ Thailand Report คนไทยในต่างแดนครับผมดำริศวิยกุลครับ
ผมธนสิทธิ์ปันตาครับ
ครับมาเราวันนี้ก็มีข่าวสารสาระมานำเสนอ
ใช่ครับ
มากมายเช่นทุกวันนะครับ สาระแรกวันนี้ไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับคุณวิชัยมริกุลรายงานมาจากวัดไทยกรุงวอชิงตันดีซีซึ่งจัดงานประจำปีและฉลองอายุวัฒนะพระวิเทศธรรมรังสี
ครับ
นะครับหรือหรือหรือหลวงตาชีนะครับเจ้าวาดวัดซึ่งจำพรรษาที่วัดมากว่า สามสิบเจ็ด ปีโดยมีพระธรรม พระธรรมโฆษาจารย์นะครับอธิการบดีมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยไปร่วมงานด้วยนะครับท่ามกลางคณะสงฆ์จากวัดต่างๆในสหรัฐอเมริกาไปร่วมงานจำนวนมากพร้อมกับนี้หม่อมเจ้าหญิงวุฒิเฉลิมวุฒิชัยนะครับและดรชัยยงสันติปานนท์เอกอัครราชทูตณ กรุงวอชิงตันดีซี พร้อมด้วย พันเอกดรสรัญยูวิริยเวชกุลผู้ช่วยทูตทหารบกและศิษยานุศิษย์ไปร่วมงานกันพร้อมหน้าโดยมีนายแพทย์อรุณและนาง สุมนาสวนสินพงศ์เป็นเจ้าภาพจัดงาน
ครับผมครับส่วนสาระที่สองนะครับไปที่ประเทศสวีเดน คุณโจกิ่งเพชรบุญยงรายงานมานะครับ พระครูสุตตะพุทธิทัตเจ้าอาวาสวัดพุทธารามสวีเดน จัดงานครบรอบวันมรณภาพปีที่ เก้า พระราชรัตนสังสีนะครับ หรือหลวงตาอดีตเจ้าอาวาสวัดพุทธาราม เมืองแวมเดอร์ที่มีชาวไทยและชาวต่างชาติไปร่วมงานกันจำนวนมากนะครับ พร้อมกันนี้ได้จัดบรรยายพิเศษโดยมีวิทยากรจากประเทศไทยด้วยครับ
ครับสาระที่สามนะครับไปที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับคุณบิ๊กสุภวัฒน์วรมาลีนะครับ พาไปชมทะเลสาบทะเลสาบบาหลีนะครับที่วัดอูตูวาตูซึ่งเป็นวัดหลักประจำท้องทะเลนะครับที่สร้างจากการแกะสลักหินสมัยราชวงศ์สเลนดาสนะครับตั้งอยู่บนหน้าผาสูงชันเกือบร้อยเมตรไปชมกันครับ
ครับ ครับและนั่นก็เป็นสาระน่ารู้ที่ทางรายการเรานำเสนอนะครับ ช่วงต่อไปพบกับช่วงภัยต่างแดนและนาทีธรรมนาทีทองครับ
ครับ เข้าสู่ช่วงภัยต่างแดน
ครับผมครับวันนี้คุณอมฤตมีภัยต่างแดนอะไรที่จะนำเสนอท่านผู้ชมครับ
ครับ วันนี้ก็มีการเตือนสำหรับ คนไทยนะครับแล้วก็ท่าน
ครับ
ท่านผู้ชมด้วยที่อยู่ในยุโรปนะครับที่จะไปเที่ยว
ครับ ครับ
<coughs> แถวอิตาลีฝรั่งเศส
ครับ
นะครับแล้วก็เมืองสำคัญสำคัญในในยุโรปอีกหลายเมือง
ครับ
ตอนนี้ก็มีข้อมูลนะครับที่ท่านผู้ชมในรายการบอกว่าช่วยฝากช่วยเตือนหน่อยตอนนี้พวกแก๊งมิจฉาชีพ
ครับ
ก็ในยุโรปก็เริ่มกลับมาอาละวาดมากขึ้นอีกแล้ว
มาอีกแล้วครับ
นะครับซึ่งก็เราก็เราก็สอบถามว่ามีภัยอะไรบ้างเขาบอกก็ก็เหมือนลักษณะคล้ายๆเดิมอย่างของเรื่องของแก๊งฉกชิงวิ่งราว
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็แก๊งที่มาเดิน มาทักทายแล้วก็ จะขายโน่นขายนี่ให้เราต้องระวังหรือเดินชนเรา
ครับ ครับ
แล้วก็แกล้งโวยวาย
ครับ
นะครับซึ่งตอนนี้ก็นักนัก เรียกว่านักท่องเที่ยวของไทย
ครับ
แล้วก็ชาติต่างๆก็โดนโดนมากขึ้นเป็นภัยที่ท่านผู้ชมฝากเตือนมาทางรายการครับ
ใช่เลยโดนใจฉันเลย ใช่เลย ใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
เราคนไทยคงจะเคยได้ยินสำนวนไทยที่ว่าปิดทองหลังพระ เราได้ยินกันบ่อยก็จริงแต่บางครั้งเราอาจจะยังไม่เข้าใจความหมายของคำคำนี้ก็คือจงทำดีเพื่อความดี หมายความว่าถ้าเราทำความดีนั้นขอให้เรามุ่งประโยชน์โดยตรงคือความดีที่จะเกิดขึ้นจากการทำดีนั้นล้วนๆเช่นถ้าเราเป็นคนขยันขันแข็งเรียนหนังสือผลโดยตรงก็คือเราจะมีความรู้เราจะมีความเข้าใจเราจะมีผลการเรียนที่ดีเยี่ยมอันนี้คือประโยชน์โดยตรงของความขยันขันแข็งในการดูหนังสือแต่ถ้าเราขยันขันแข็งดูหนังสือเพื่อจะให้พ่อแม่ชมเพื่อจะให้เพื่อนชมอย่างนี้ไม่ใช่ทำดีเพื่อดีแต่เป็นการทำดีเพื่อหวังผลทางอ้อมฉะนั้นใครก็ตามที่กำลังทำคุณงามความดีถ้าเป็นไปได้ก็หัดทำความดีเพื่อความดีอย่างที่ท่านพุทธทาสท่านใช้คำว่าทำหน้าที่เพื่อหน้าที่ดูบ้างเพราะถ้าท่านถือคติอย่างนี้ทันทีที่ทำแม้ไม่มีคนเห็นท่านก็จะมีความสุขทันทีที่ได้ลงมือทำ
สนับสนุนโดย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
ข้ามภูเขาลงทะเลหรือที่อยากจะไปไหน ฟ้าแสนกว้างแผ่นดินแสนใหญ่ความงดงามนั้นอยู่หนใด ปลดปล่อยใจ ไปตามความฝันแล้วฉันจะพาเธอบินไปเอง ไปจะไปกับฉัน
เอื้องหลวง สวัสดีค่ะ
แล้วฉันจะพาไป
ไปเที่ยวกับคนที่คุณรัก ไปกับเอื้องหลวงการบินไทย
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่าย ซี พี โดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
ประชาคมอาเซียนเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าย้อนหลังไปนะฮะจริงๆประชาคมอาเซียนไม่ได้เกิดในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะฮะ ตอนที่ผู้นำประชุมที่บาหลีแล้วมีปฏิญญาบาหลีคองคอร์ดสองแล้วให้ตั้งประชาคมเนี่ยจริงๆแล้วต้นต้นกำเนิดของประชาคมอาเซียนจริงๆเกิดในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะฮะเมื่อผู้นำอาเซียนประชุมที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ที่มาเลเซียแล้วก็ออกแถลงการอาเซียน Vision สองพันยี่สิบ นะฮะคือวิสัยทัศน์อาเซียนในปี สองพันยี่สิบ นะฮะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผู้นำเขาต้องการให้อาเซียนเนี่ยเป็นประชาคมนะที่มีความที่ประชาชนอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขนะฮะมีความเป็นดีอยู่ดีนะฮะมีความร่วมมือทางเศรษฐกิจนะฮะ มีความเข้าใจซึ่งกันและกันทางด้านสังคมและวัฒนธรรมนะฮะรวมทั้งการสัมพันธ์กับประเทศภายนอกด้วยนะสิ่งเหล่านี้เนี่ยคือ เนื้อหาสำคัญของการเป็นประชาคมนะฮะแต่ผู้นำเนี่ยมีวิสัยทัศน์ตั้งแต่ปีนั้นแล้วนะฮะแต่ปีนั้นคือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะฮะท่านคงจำกันได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแถวๆนี้นะ สองพันห้าร้อยสี่สิบ นั่นคือเกิดวิกฤตเศรษฐกิจนั่นเองนะฮะโดยเริ่มต้นจากประเทศไทยนะฮะเพราะฉะนั้นวิสัยทัศน์อาเซียน ยี่สิบ ยี่สิบ เนี่ย ก็มีคนพูดถึงอยู่พักเดียวนิดเดียวนี่เองหลังจากที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจแล้วมันรุนแรงมากขึ้นทุกคนก็หันไปแก้ปัญหาเศรษฐกิจหมดนะฮะไอ้วิสัยทัศน์ สองพันยี่สิบ มันก็เลยเลือนหายไปนะฮะจนกระทั่งสถานการณ์ดีขึ้นนะฮะผู้นำอาเซียนก็กลับมาประชุมกันใหม่แล้วก็ มีแถลงการจัดตั้งประชาคมอาเซียนขึ้นมานะฮะคราวนี้ประชาคมอาเซียนในความหมายของผู้นำเนี่ยก็มีเนื้อหาใจความเดียวกันกับอาเซียน ทเวนตี้ ทเวนตี้ นะฮะ แต่ว่าเขามีความชัดเจนมากขึ้นนะฮะว่าประชาคมอาเซียนเนี่ยจะต้องประกอบด้วยสามประชาคมย่อยที่สำคัญคือประชาคมการเมืองและความมั่นคงอาเซียน ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนซึ่งทุกท่านคงได้ยินคำนี้บ่อยมากในช่วงปีเศษๆที่ผ่านมานะฮะแต่ว่ามันเป็นเพียงหนึ่งในสามของประชาคมอาเซียนนะฮะ ประชาคมที่สามคือประชาคมสังคมและวัฒนธรรมของอาเซียนนะครับ ในแต่ละประชาคมเนี่ยก็จะมีวัตถุประสงค์และก็แผนงานดำเนินการอย่างชัดเจนนะครับ ประชาคมการเมืองและความมั่นคงของอาเซียนเนี่ยวัตถุประสงค์เขาคือว่าต้องการให้ ประเทศสมาชิกเนี่ยประชาชนของประเทศสมาชิกเนี่ยอยู่ด้วยกันอย่างสันตินะฮะ มีค่านิยมทัศนคติที่คล้ายๆกันนะฮะผมไม่อยากบอกว่าอย่างเดียวกันนะฮะคือคล้ายๆกันนะฮะเพราะว่า พี่น้องท้องเดียวกันเองยังคิดไม่เหมือนกันเลยนะฮะแต่ทำยังไงให้มันคิดคล้ายๆกันนะฮะไอ้คิดคล้ายๆกันเนี่ยมีประโยชน์สองอย่างคืออยู่ด้วยกันอย่างสันติเพราะคิดเหมือนกันใช่ไหมนอกจากนี้เวลาไปคุยกับคนอื่นเขาเนี่ยพอออกไปสู่โลกภายนอกเนี่ยพออาเซียนมีเพื่อนอีกสิบประเทศใช่ไหมไอ้สิบประเทศอ่าฮะ เราก็จะคุยกันในในทิศทางเดียวกันไม่สเปะสปะเวลาคุยในทิศทางเดียวกันเนี่ยสิบคนคุยกับคนเดียวเนี่ยเราก็จะมีอำนาจต่อรองมากขึ้นนะอันนี้อันนี้คือความสำคัญของอาเซียนนะซึ่งมันเป็นมุมมองทางด้านการเมืองแต่หลายๆคนอาจจะมองมองมองเห็นว่าเอ้ยมันไกลตัวเราอะไรทำนองนี้นะฮะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยทางด้านประชาคมการเมืองความมั่นคงเนี่ยก็ต้องการให้ ประเทศสมาชิกที่มีความขัดแย้งกันเนี่ยแก้ไขปัญหากันอย่างสันติวิธีนะฮะไม่ใช่แบบอพอมีความขัดแย้งปุ๊บก็ตีโพตีพายเอาเรื่องไปบอกคนอื่นมันนี้ไม่ถูกนะฮะก็คือนั่งคุยกันนะฮะนั่งคุยกันด้วยหลักการและเหตุผลนะฮะว่าเออมันควรจะแก้ไขปัญหากันยังไงนะเพราะว่าการเผชิญหน้าหรือว่าการทะเลาะกันเนี่ยมันหนึ่งมันไม่ได้สร้างบรรยากาศความร่วมมือนะฮะสองคืองบประมาณมันจะถูกใช้ไปใน ทิศทางที่ไม่ก่อประโยชน์อะไรนะฮะเพราะฉะนั้นเสาความมั่นคงก็เป็นเสาหนึ่งที่มีความสำคัญและผู้นำก็บอกว่าทั้งสามเสามีความสำคัญเท่าเทียมกันหมดนะฮะไม่มีเสาใดเสาหนึ่งที่เดินไปข้างหน้าแล้วเสาอีกสองเสาอยู่ข้างหลังไม่มีนะต้องไปด้วยกันนะฮะ ถ้าไม่มีเสาการเมืองบรรยากาศในภูมิภาคไม่มีสันติภาพไม่มีเสรีภาพร่วมมือกันไม่ได้นะฮะถ้าเกิดคนในประชาคมทะเลาะกันนะฮะไม่ว่าจะด้วยคำพูดหรือด้วยการเผชิญหน้าตามชายแดนก็ตามเนี่ยมันร่วมมือกันไม่ได้นะฮะ นอกจากนั้น การพัฒนาเศรษฐกิจเนี่ยก็ยังต้องพึ่งพาทรัพยากรมนุษย์นะฮะซึ่งก็จะไปอยู่ในเสาสังคมและวัฒนธรรมนะซึ่งจะพูดถึงเรื่องการศึกษานะฮะการศึกษาเรื่อง อะไรสิ่งแวดล้อมอะไรทำนองนี้นะเพราะฉะนั้นถ้าการพัฒนาทรัพยากรบุคคลไม่มี การพัฒนาความร่วมมือด้านเศรษฐกิจซึ่งอยู่ในเสาประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนก็ไม่เกิดเช่นกันนะเพราะฉะนั้นสามเสาเนี่ยมันต้องโยงด้วยกันเป็นห่วงสามห่วงคล้องกันนะฮะมันต้องมันไปด้วยกันนะฮะ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
ผู้ชายผู้ชาย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
ผู้ชายผู้ชาย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
เข้าสู่ช่วงปฏิทินต่างแดนครับเริ่มที่คุณอ้นก่อนครับ
ครับ ครับผมปฏิทินแรกนะครับไปที่ประเทศออสเตรเลียนะครับนายพีรวิทย์สุวรรณประเทศกงสุลใหญ่ณนครซิดนีย์เป็นเจ้าภาพจัดเลี้ยงอาหารค่ำแก่คุณหญิงกัลยาโสพลพนิษฐ์ประธานกลุ่มมิตรภาพสมาชิกรัฐสภาไทยออสเตรเลียและคณะที่ไปเยือนเยือนประเทศออสเตรเลียนะครับที่ร้านอาหารแคปิตอลไทยครับผม
ครับปฏิทินที่สองนะครับไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกาครับคุณนายอภิพันธ์ชี้เจริญกงสุลประจำสถานกงสุลไทยณนครลอสแอนเจลิสรัฐแคลิฟอร์เนียนะครับพร้อมด้วยแพทย์หญิงและยิ้มนะครับภริยานะครับก็ได้พาลูกๆไปร่วมงาน สร้างหลังคารัตนอุโบสถศาลาที่วัดสุทธาวาสเมืองริเวอร์ไซด์นะครับ ซึ่งก็มีคนไปร่วมงานจำนวนมาก
ครับผมครับและนั่นก็เป็นสาระที่ทางรายการเรานำเสนอนะครับและท่านผู้ชมที่มีสาระน่ารู้อยากจะให้ทางรายการเรานำเสนอนะครับส่งมาได้ที่ ไทยโอเวอร์ซีวัน แอท จีเมล ดอท คอม ครับ
เพราะวันนี้รับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube นะครับพิมพ์ว่า Thailand Report ตามด้วยวันเดือนปีและรับชมรายการได้ทาง อีกช่องทางหนึ่งคือทางช่อง
ครับ
Bangkok ที วี นะครับในเครือข่ายเจริญเคเบิลทีวีซึ่งรับชมได้ทางอินเทอร์เน็ตด้วยครับ
ครับผมและวันนี้เวลาหมดลงแล้วเราสองคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน